เลย อ่ะ 1 2 3
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางบ่แม่นน้องนาแล้วใจน้องไว้บ่ได้ แค่ปีปานใด แค่ปีปานใดเจ้าก็บ่ได้สา และของน้องมายอมสงสารใจเจ้าของมันบ่เคยของนางสา
พักพัก พัก
จะไปไหนไกล ถ้าเจ้ามา
เอ๊ะ แล้วจะได้เต้นตอนไหนเนี่ย
มึงก็ปัญญาอ่อนเนาะมึงฟังจังหวะกันนี่เนี่ย
ขอจังหวะมันๆก็จะเต้นแล้วเร็ว
ช้าขนาดนี้
มีพื้นที่เหลือให้กูปะ เข้าอะ
ไม่ใช่ดิมันต้องไวกว่านี้ เพลงไวๆอ่ะมันเยอะๆอ่ะ
จะเต้นแล้วเร็ว
สามชาสามชา
เพลงอะไรอ่ะ
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ
เออ น่าจะ
จะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน วันนี้ว่ามีเพื่อนที่เชียงใหม่
มึงพูดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว พ่อติดดอยเหรอ ไปทำไม
ไปตามพ่อมึงอะ
เฮ้ยมันไม่ชอบเลย